อาจารย์เชเช่นะคะ อาจารย์เชเช่จะมาดูแบบว่าดูเปิดไพ่เพื่อบอกให้น้องนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
เฮงค่ะ
อะไรนะคะ
เฮงค่ะ
น้องเฮง
เพลง
เฮงพอพานเหมือนสำเพ็ง
น้องเพลงน้องเพลง
เพลง
น้องเพลงเข้ามาใกล้ๆได้นะคะมายืนตรงนี้เราเปิดแค่ 3ใบเอง
สามใบ
เราเปิดให้ดู
ค่ะ
ว่าเราต้องการจะแบบมอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ อุ้ยไพ่ใบนี้ค่ะ
โอเคเขาบอกว่
ดังๆเลยค่ะอาจารย์ขา
าน้องเองอ่ะให้มั่นใจในตัวเองนะ
ให้มั่นใจในตัวเองนะคะ
ค่ะ
ปกติเป็นคนขาดความมั่นใจไหม
อาจารย์ดังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นต้องพูดเสียงดังค่ะ
มั่นใจในตัวเอง
ต้องมั่นใจในตัวเอง ถ้าตัวเองมั่นใจอะไรแล้ว ให้ยึดตามนั้นและทำตามนั้น
ค่ะ
เนาะทิศทางจะได้ไม่เปลี่ยน ทิศทางจะได้ถูกที่ถูกทางโอเค
ขอให้มีความมั่นใจอาจารย์เตือนแล้ว โอเค ไปที่สอง
ค่ะ
โอเค life path เขาบอกว่า
วิไพ่ นี้
ทางเดินจากชีวิตช่วงนี้ไปอ่ะ เขาบอกว่าให้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้สะอาด
ค่ะ
ให้อยู่บนความดี ทำทุกอย่างในชีวิตเดินจากเนี่ยด้วยความดี จิตใจบริสุทธิ์เหมือนเด็กแล้วคุณจะเจริญ
ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะไพ่ใบนี้มันเป็นแบบว่าจิตใต้สำนึกเราว่าถ้าเราแบบว่าเป็นคนคิดดีทำดีเราจะได้ดีไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะอ่ะใบต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ปกติคิดไม่ดีบ่อยไหมคะ
ไม่เคยคิดไม่ดี
ไม่
ดีค่ะ
เคยคิดไม่ดีดีค่ะ
ค่ะ
นี่คือตัวตน
ถูกใบสุดท้ายค่ะ อุ้ย
โอเค
ไพ่ดีเลยค่ะคุณขา
โอเค
โอ้ดีจริง
คุณจะได้รับการบำบัดโดยธรรมชาติ
คุณจะได้การบำบัดจากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
หมายถึงว่าจริงๆแล้วก็คือถ้าแปลง่ายๆก็คือว่าคือถ้าเราคิดดีทำดีทุกอย่างก็จะ
จะดี
ดีมาโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปค้นหา
ค่ะ
ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปจุดธูปทำพิธีกรรมหรืออะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือไพ่สามใบนี้เป็นไพ่ที่ดีขอให้คุณมีความมั่นใจขอให้คุณมีแต่เรื่องแบบว่าความคิดดีแล้วก็คิดดีทำดีทุกอย่างจะดีเองที่อาจารย์บอก
แนะนำเพิ่ม
ค่ะ
วันหยุด
ค่ะ
ให้ไปที่สนามหญ้า
ค่ะ
ถอดรองเท้า
ค่ะ
และเดินบนสนามหญ้านั้น เพื่อปลดปล่อยพลังงานลบลงสู่พื้นดิน
โอ
ทำก้ราวดิ้ง
ยเก๋มากอาจารย์บอกว่าให้น้องเพลงนะคะน้องเพลงไปเห็นน้องเพลงไหมคะน้องเพลงไปน้องเพลงบอกว่าให้น้องเพลงไปที่สนามหญ้าและเดินเหยียบหญ้าเพื่อปล่อยพลังงานไม่ดีลงไปแล้วรับพลังงานดีๆจากธรรมชาติเลิศขอปิดจ็อบนะคะคุณค่ะขอบคุณค่ะบาย